ยายยายตอนนี้กำลังเป็นข่าวดังเลย
อะไรของมึงวะ
นี่ไงนี่ไงยายขายตรง
ขายตรงไหน
ขายตรงนู้นแฮ่
ยายอะไรของมึงเนี่ยอยู่ดีๆก็มาตื่นข่าว
ก็เห็นมันดังอะยายมีคนติดคุกด้วยนะ
เออดีดีมีคนติดคุกมั่งก็ดีบางคดีคนตายเกือบร้อยไม่เห็นมีใครติดคุกเลย
แต่ผมสงสัยอ่ะแค่ขายตรงเองทำไมถึงขนาดต้องติดคุกเลยเหรอ
แค่ขายของหาลูกทีมช่วยกันขายขายแล้วได้เปอร์เซ็นต์ต่อๆกันไปก็ไม่ผิดหรอกมันก็เป็นแค่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ถูกกฎหมายนั่นแหละ
อ้าว แล้วทำไมกรณีนี้ถึงผิดล่ะยาย
กูก็ไม่รู้นะแต่ธุรกิจแบบนี้มันเอื้อต่อการเอาเปรียบกันอยู่แล้ว อาจจะไปทำผิดขั้นตอนไหนก็ได้
ไอ้ขั้นตอนที่เอื้อให้เกิดการทำผิดนี่มันคือตรงไหนอะยาย
เฮ้ไอ้นี่อยู่ดีๆก็มาอยากรู้เรื่องที่เป็นสาระ
ก็ทำไมดังก็ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นหรอกยาย
ดีแล้วมีความรู้ประดับหัวไว้มั่ง
แล้วไอ้ขั้นตอนที่ว่านี่คือยังไงอะยาย
ไอ้ธุรกิจขายตรงมันมีระบบไบนารี่นะสิ มันสุ่มเสี่ยงจะชวนคนมาลงทุนมากกว่าชวนคนมาขายของกินเปอร์เซ็นต์
แล้วมันผิดตรงไหนอะยายก็แค่ชวนคนมาลงทุนเองอะ
ก็ถ้ามันชวนต่อกันไปเรื่อยๆโดยมีสินค้าเป็นแค่ข้ออ้างมันก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ไงซึ่งมันผิดกฎหมายโว้ย
แล้วไอ้ระบบไบนารี่ที่มันเอื้อให้เกิดแบบนั้นอะมันยังไงเหรอยาย
มันก็เป็นรูปแบบคนหนึ่งคนมี downline ซ้ายขวา ก็แค่หา downline สองคนแล้วให้ไอ้สองคนนั่นไปหา downline ซ้ายขวาของตัวเองอีกทีนึง ต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วเน้นหาสมาชิก แล้วก็รักษายอดเพื่อกินเงินต่อๆกันไป ไอ้ข้างบนหรือ upline ก็ได้ส่วนแบ่งของ downline ข้างล่างลงไปเรื่อยๆ
มันก็ไม่ต่างกับขายตรงทั่วไปนี่ยาย
เดี๋ยวสิโว้ยกูยังอธิบายไม่จบมันค่อนข้างซับซ้อนนะ
อ่าครับครับต่อต่อต่อ
เออทีนี้มันก็มีสายธรรมชาติหรือสายขาวสายเทาแล้วก็สายดำ
ยังไงอะยาย
สายขาวก็เหมือนขายตรงทั่วไปก็คือทุกคนคือคนจริงๆชวนกันมาทำเปิดบิลส่งเสริมการขายสินค้าจริงๆถ้าลูกทีมด้านซ้ายด้านขวาของเราทำยอดหรือทำคะแนนขั้นต่ำที่บริษัทกำหนดไว้เหมือนกันแม่ทีมของเราก็ได้เงินตามขั้นบันไดที่บริษัทกำหนดไว้ยิ่งถ้ามีชั้นเยอะๆแต่ละคนขยันขันแข็งที่จะขายของตามกำหนดของบริษัทที่นี่มึงก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
แล้วสายเทาอ่ะ
ทีนี้แหละโอกาสชิบหายเริ่มมาเยือนเพราะมันมีระบบจ่ายค่าตอบแทนเมื่อด้านซ้ายด้านขวาทำได้ตามเป้าก็จะเริ่มมีวิธีการแปลกประหลาดขึ้นมา ก็คือการ set up ระบบ downline ของตัวเองโดยที่ไม่มีตัวตนจริงๆ downline แต่ละ account อาจจะมาจากบัญชีม้าบัญชีคนเฒ่าคนแก่หรืออะไรก็แล้วแต่เหอะที่เรียกว่าการแพ็คแล้วถ้าแต่ละ account ซื้อแพ็กเกจสูงสุดของมันนะรับรองว่าการลงทุนเพื่อแพ็คของมันนี่ใช้เงินเยอะมากๆเลยอยู่ที่ว่าระบบแพ็คนั้นมีกี่เลเวลด้วยยิ่งหลายเลเวลก็จะยิ่งใช้ทุนเยอะ
แล้วซื้อแพ็กเกจหมายถึงอะไรอะยาย
ก็คือการเปิดบิลครั้งแรกนี่แหละเขาเซ็ตเป็นแพ็กเกจเลยเพื่อประโยชน์สูงสุด upline ก็จะเชียร์ให้เปิดบิลสูงสุดด้วยและยิ่งทำระบบแพ็กตัวเองด้วยนะซื้อสูงสุดทุก account เงินลงทุนมาเซ็ตเครือข่ายก็มหาศาล
แล้วมันจะได้กำไรยังไงอะยาย ลงทุนขนาดนั้นเก็บกินแค่เป็นขั้นๆ จะคุ้มค่าสมัครหรือเปิดบิลแต่ละ account เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ ถึงได้เกิดการชวนคนมาลงทุนไงเพื่อให้คนนั้นมาเป็น downline แล้วก็สอนทำแพ็คเป็นชั้นๆก็คือ downline ของเราก็เลยไม่เน้นขายของไงเน้นสร้าง account ปลอมๆใต้ชั้นของตัวเองแล้วก็หาเงินมาลงทุนเปิดบิลสูงสุดเพื่อรับส่วนแบ่งเป็นชั้นๆพอเงินหมดชั้นถัดมาก็ชวนคนจริงๆมาทำแบบตัวเองให้เขา set up คนปลอมๆใต้เราลงไปแล้วก็ลงทุนเก็บกินลงไปอีกเป็นชั้นๆทุกการลงทุนเปิดบิลก็จะได้สินค้ามาทีนี้ละมึงสินค้าบานเลยก็เลยต้องเอาไปส่งขายให้พวกพ่อค้าปลีกในราคาถูกๆเพราะการขายสินค้าไม่ใช่ priority หลักความเหี้ยมันอยู่ตรงนี้แหละถ้าสมมติมีคนใส่ซื่อเข้ามาในเครือข่ายมีความพยายามตั้งใจจริงจังขายสินค้าจริงจังก็จะซวยเพราะต้องไปขายแข่งกับพวกพ่อค้าปลีกที่รับไปขายถูกๆคนทำจริงๆก็ขายไม่ได้ เพราะต้องขายในราคาของบริษัทซึ่งแม่งแพงกว่า
ไอ้ที่เขาเรียกว่าแพ็คนี่มันก็เหมือนเวลาเราเล่นไพ่ใช่ไหมที่มีคนเดียวเอาหลายๆขาใช่ไหมยาย
เออนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวนะ มึงรู้ได้ไงเนี่ยว่าเล่นไพ่เขาทำกันแบบนั้น
เออคือผมผมผมจำเพื่อนมาครับ
ไอ้ส้นตีนอย่ามาโกหกกูกูรู้ทันมานี่เดี๋ยวกูจะกระทืบเพื่อเป็นการลงโทษ
ไม่นะยายนะยายอ่ะ
อ่าไอ้สันขวานโอ้ยนี่อาจเล่นไพ่ไม่ชวนเลยนะมึง
ว้ายายอย่าพึ่งยังฟังกลโกงธุรกิจบอสไม่จบเลย
ไว้ต่อภาคสองขอยืดเส้นยืดสายก่อนโว้ย
ว้ายยายเอ้ยจ้า ยายผิดกับหลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตาเงบนพระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยปึงดีช่างบาปนะแช่งกูให้ตาย
ดุกดุยดุกดุยนกกระโปดโดดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมสะยนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเม
ฮ่าฮ่าทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย
ี ย